โอ้ยนอ คนบ้านเฮา
เต็มใจเต็มกำลังเต็มความสามารถขอโอกาสรับใช้กันสักคนศุภชัยเบอร์2ของทุกคนจิตอาสาประชาชนคนทำงาน
คนบ้านเดียวกันแค่ท่านเชื่อมั่นและท่านเชื่อใจ รู้ว่าหนักแค่ไหนว่าเหนื่อยแค่ไหนชีวิตต้องสู้ อยากเข้ามาปลอบโยนขออาสารับใช้ เพื่อให้เจ้าสำบายดีกว่าที่เป็นอยู่นี้เด้อพี่น้องเฮา
ในวันแห่งการรวมใจเพื่อความเจริญก้าวไกลของหมู่10บ้านเราวันอังคารที่ 21 ธันวาคม 2564 นี้เป็นวันเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่10ตำบลหนองอ้อของเราโปรดเลือกนายศุภชัยทับเนนหรือต้นเบอร์2เบอร์2เบอร์2หมายเลข2เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่10ตำบลหนองอ้ออดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่10ที่ทุกท่านรู้จักกันเป็นอย่างดีถึงความมีน้ำใจอาสาเข้ามารับใช้เพื่อเข้าไปเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญในการทำงานประสานกับทุกฝ่ายใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์มาสร้างสรรค์งานพัฒนาหมู่10ของเราให้ก้าวหน้าก้าวไกลไปในทิศทางที่ชัดเจนเพื่อคุณภาพชีวิตความอยู่ดีมีสุขสู่ทุกพื้นที่ทั่วถึงและเป็นธรรมน้อมนำประโยชน์กระจายความเสมอภาคสู่ทุกชนชั้นโปรดมั่นใจให้การสนับสนุนนายศุภชัยทับเนนหรือต้นเบอร์2เบอร์2เบอร์2หมายเลข2เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่10ตำบลหนองอ้อเบอร์2นายศุภชัยทับเนนหรือต้นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่พร้อมทุ่มเทกายใจรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวหมู่10ตำบลหนองอ้ออย่างเต็มกำลังเต็มความสามารถจึงขอโอกาสและแรงสนับสนุนจากทุกท่านช่วยกันเลือกนายศุภชัยทับเนนหรือต้นเบอร์2เบอร์2เบอร์2หมายเลข2เลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่10ตำบลหนองอ้อมุ่งมั่นมั่นคงจริงใจจริงจังคิดจริงทำจริงขออาสาพัฒนาหมู่10 21 ธันวาเข้าคูหากาเบอร์2เบอร์2เลือกนายศุภชัยทับเนนหรือต้นเบอร์2เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่10ตำบลหนองอ้ออดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านรู้งานรู้ใจรู้ในปัญหารู้หลักการพัฒนารู้คุณค่าของพ่อแม่พี่น้องชาวหมู่10ตำบลหนองอ้อ
ให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีเด้อครับพี่น้อง คนบ้านเดียวกันแค่ท่านเชื่อมั่นและท่านเชื่อใจ รู้ว่าหนักแค่ไหนว่าเหนื่อยแค่ไหนชีวิตต้องสู้ อยากเข้ามาปลอบโยนขออาสารับใช้ เพื่อให้เจ้าสำบายดีกว่าที่เป็นอยู่นี้เด้อพี่น้อง โอ้ยน้อง คนบ้านเฮา
ยืนหยัดชัดเจนเล็งเห็นปัญหาอาสาด้วยหัวใจนายศุภชัยทับเนนหรือต้นเบอร์2เบอร์2หมายเลข2อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมองการไกลมั่นใจในการพัฒนาวันอังคารที่ 21 ธันวาคมนี้โปรดเลือกนายศุภชัยทับเนนหรือต้นเบอร์2เบอร์2เบอร์2หมายเลข2เลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่10ตำบลหนองอ้อรับใช้ท่านคนรุ่นใหม่ตั้งใจพัฒนามุ่งมั่นมั่นคงจริงใจจริงจังคิดจริงทำจริงขออาสาพัฒนาหมู่10
ใช้สิทธิ์กันอย่างเต็มที่ไปเลือกคนดีช่วยกันเลือกสรรเบอร์2เขามีความพร้อมไม่มีอ้อมค้อมอากาไปเลยท่านนโยบายส่งเสริมกีฬาทั้งการศึกษากลุ่มสตรีแม่บ้านผู้ด้อยโอกาสส่งเสริมความรู้ทั้งผู้สูงอายุอีกทั้งคนพิการทั้งถนนน้ำไฟน้องพี่อนุรักษ์สิ่งดีประเพณีโบราณเบอร์2เบอร์ดีเบอร์สวยนะ
นายศุภชัยทับเนนหรือต้นเบอร์2เข้าถึงพึ่งได้จริงใจอาสารู้ปัญหาในชุมชนรู้ใจคนบ้านเราเข้าคูหาวันอังคารที่ 21 ธันวาคม 2564 นี้โปรดเลือกนายศุภชัยทับเนนหรือต้นเบอร์2เบอร์2เลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่10ตำบลหนองอ้อ
เบอร์2นวลน้อง ขอจองดังว่า เราไปช่วยกันกาต้องกาให้เลือกเบอร์2รับรองต้องพึงได้มีความตั้งใจอยากรับใช้บ้านเรา
นายศุภชัยทับเนนหรือต้นเบอร์2อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหัวใจพัฒนาพร้อมแก้ไขปัญหาและริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของพ่อแม่พี่น้องชาวหมู่10ตำบลหนองอ้ออย่างมั่นคงและยั่งยืนสืบต่อไปโปรดมอบความไว้วางใจและให้โอกาสนายศุภชัยทับเนนหรือต้นเบอร์2เบอร์2เลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่10ตำบลหนองอ้อ อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เต็มใจ เต็มกำลัง เต็มความสามารถ พร้อมพัฒนาหมู่10ของเรา เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าของพ่อแม่พี่น้องอย่างมั่นคงและยั่งยืน พลิกฟื้นความสุขสู่ทุกพื้นที่ วันอังคารที่ 21 ธันวาคมนี้ โปรดเลือกนายศุภชัยทับเนน เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 หมายเลข 2 เลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10 ตำบลหนองอ้อ นายศุภชัยทับเนน หรือต้นเบอร์ 2 อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่มีประสบการณ์ มีความรู้ความสามารถ พร้อมพัฒนาหมู่ 10 ของเรา เข้าคูหา 21 ธันวากาเบอร์ 2 เบอร์ 2 หมายเลข 2 เลือกนายศุภชัยทับเนน หรือต้นเบอร์ 2 เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10 ตำบลหนองอ้อ มุ่งมั่น มั่นคง จริงใจ จริงจัง คิดจริง ทำจริง ขออาสาพัฒนาหมู่ 10 ศุภชัยทับเนน หรือต้นเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2
เปลี่ยนการพัฒนาชุมชนเพื่อคนรุ่นใหม่ เปลี่ยนการพัฒนาส่งไปให้ถึงชุมชน เปลี่ยนการพัฒนาผู้นำของตำบล เพื่อประชาชนทุกคนอยู่ดีกินดี
วันอังคารที่ 21 ธันวาคมนี้ เลือกคนรู้งาน เลือกคนรู้ใจ เลือกคนเคยใช้เข้าไปพัฒนา วันอังคารที่ 21 ธันวาคมนี้ โปรดเลือกนายศุภชัยทับเนน หรือต้นเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 หมายเลข 2 เลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10 ตำบลหนองอ้อ นายศุภชัยทับเนน หรือต้นเบอร์ 2 อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ทันใจ ทันเหตุการณ์ รวดเร็วด้านข่าวสาร ทำงานได้ทันที โปรดมอบโอกาสและให้ความไว้วางใจ นายศุภชัยทับเนน หรือต้นเบอร์ 2 เบอร์ 2 อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทำงานประสานเยี่ยมเปียมด้วยน้ำใจ จึงเป็นทางเลือกใหม่ของพ่อแม่พี่น้องชาวหมู่ 10 ตำบลหนองอ้อ คุณภาพคู่คุณธรรมนำประชาให้ผาสุกเป็นปากเป็นเสียงแทนพ่อแม่พี่น้องชาวหมู่ 10 ตำบลหนองอ้อทุกคน
เหตุการณ์เรื่องราวถึงคราวจำต้องแปลเปลี่ยนที่ผ่านมาให้เป็นบทเรียนจับมือร่วมใจภาคเพียรพร้อมใจกันเปลี่ยนเปลี่ยนการพัฒนา เปลี่ยนการพัฒนาชุมชนเพื่อคนรุ่นใหม่ เปลี่ยนการพัฒนาส่งไปให้ถึงชุมชน เปลี่ยนการพัฒนาผู้นำของตำบล เพื่อประชาชนทุกคนอยู่ดีกินดี
จึงหวังในพลังรัก พลังความเมตตาและโอกาสจากทุกท่านที่จะช่วยกันผลักดันส่งเสริมนายศุภชัยทับเนนหรือต้นเบอร์ 2 เบอร์ 2 ลูกหลานคนทำงานยุคใหม่ให้ได้เข้าไปรับใช้เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10 ตำบลหนองอ้อสมดังตั้งใจเชื่อใจมั่นใจและให้โอกาสนายศุภชัยทับเนนหรือต้นเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 หมายเลข 2 เลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10 ตำบลหนองอ้อ 21 ธันวาเข้าคูหากาเบอร์ 2 เบอร์ 2
น้องนั้นมีใจก็ยกซ้ายหนึ่งที ไม่อยากจะได้ความรักดีๆ ยกขวาอีกทีละกัน You're dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์ แม่กัลยาอยากสานสัมพันธ์ เรามารักกันได้หรือเปล่า